ภายใต้เสื้อฮู้ดคลุมศีรษะ ใบหน้ามีรอยแผลกรีดยาว จากใบหูโค้งถึงมุมปากทั้งสองข้าง และเสียงพึมพำสวดภาวนา พร้อมอาวุธในมือที่พร้อมจะประหัตประหารให้คู่ต่อสู้ของเขาและเธอสิ้นลมหายใจ และนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในกลุ่มผู้รอดชีวิตแห่งเกม The Last of Us นามว่ากลุ่ม Seraphites ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้นำเรื่องราวของบรรดากลุ่มผู้รอดชีวิตในโลกหลังการระบาดจากในเกม The Last of Us Part 1 และ Part 2 มาร้อยเรียงตามไทม์ไลน์เพื่อให้เพื่อนๆได้สามารถรับชมและทำความเข้าใจได้อย่างง่ายๆ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดจากท่านผู้ชมทุกท่าน อันนี้ผมในนามแอดมินครอบครัวเล่นเกมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ มาในคลิปนี้ก็เป็นการต่อยอดขยายความในส่วนของกลุ่มผู้รอดชีวิตที่ชื่อว่ากลุ่ม Seraphites ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนที่เราไม่ได้หยิบยกมาเล่าในคลิปก่อนอันเนื่องมาจากในส่วนของคลิปนี้จะมีการวิเคราะห์และจะมีการหยิบยกทฤษฎีที่เกี่ยวข้องมาอธิบายเพิ่มเติมด้วย ถ้าเอาไปใส่ในคลิปก่อนหน้านี้อาจทำให้เนื้อหาสับสนได้ เราเลยทำการตัดสินใจที่จะแยกเนื้อหาออกมาเล่าอีกทีหนึ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้จะเป็นการเล่าโดยอ้างอิงเฉพาะเนื้อหาในเกมเท่านั้น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวซีรีส์ The Last of Us แต่อย่างใด แล้วก็ต้องแจ้งว่าในคลิปนี้จะมีการสปอยเนื้อเรื่องของเกม The Last of Us Part 1 และ Part 2 ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงของการระบาดของเชื้อรามรณะคอนดิเซป เหล่าผู้คนในยุคนั้นต่างก็ดิ้นรนเอาตัวรอด ทั้งจากฝูงซอมบี้เชื้อรา ไหนจะกองทัพที่มีการตัดสินใจใช้กำลังเข้าจัดการขั้นเด็ดขาด ภายใต้ความวุ่นวายถึงขีดสุดเช่นนี้ เชื่อว่าก็คงมีผู้คนจำนวนไม่น้อย ที่มีอาการหวั่นวิตก สิ้นหวัง จิตใจอ่อนแอ และไร้ซึ่งความหวังใดๆ เมื่อเวลาผ่านไป ท่ามกลางความมืดมิดไร้แสงความหวังของเหล่าผู้คนในย่านโลเวอร์ควีนแอนในเมืองซีแอตเทิลได้มีการเล่าขานถึงการมาของสตรีนางหนึ่ง สตรีผู้นั้นเองได้ปรากฏตัวในที่ต่างๆของเมือง พร้อมกับข้าวของ เสบียงอาหาร และยารักษาโรคเบื้องต้น ที่เธอได้นำออกมาเพื่อทำการแจกจ่ายเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเดือดร้อน และอยู่ในอาการเสียขวัญจากความสูญเสียที่เกิดขึ้น เมื่อผู้คนที่เคยไร้ซึ่งแสงแห่งความหวัง ได้สัมผัสกับความรักความเมตตาจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หนำซ้ำบุคคลผู้นี้ยังเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและความน่าเลื่อมใส จากถ้อยคำที่บอกกล่าวกับผู้คนที่เคยพบเห็นเธอมาก่อน จึงไม่น่าแปลกใจนักที่ความศรัทธาจะบังเกิดในกลุ่มผู้คนเล็กๆกลุ่มนั้นอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่ง จนผลักดันให้เธอคนดังกล่าว กลายมาเป็นผู้นำกลุ่ม ราวกับเป็นศาสดา ผู้เป็นดั่งความหวังของโลกหลังการระบาด อีกทั้งยังเพิ่มจำนวนผู้ติดตามภายในระยะเวลาอันสั้น จนกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มที่ชื่อว่าเซราไฟต์ในเวลาต่อมา ย่านโลเวอร์ควีนแอนเมื่อวานนี้กองกำลังทหารต้องตกตะลึงเมื่อค้นพบกลุ่มผู้รอดชีวิตท่ามกลางบริเวณรอบข้างที่ถูกถล่มราบโดยเหล่าผู้ติดเชื้อรามรณะที่กำลังทำลายประเทศ เหล่าผู้รอดชีวิตต่างร่วมมือกันจัดการท้องถนนให้ปลอดภัยด้วยตนเองตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาและถูกค้นพบหลังจากที่เสบียงอาหารร่อยหรอเหลือพอประทังชีวิตแค่อีกไม่กี่วันเท่านั้น เรื่องราวนี้จะเป็นอื่นไม่ได้นอกจากปาฏิหาริย์ เหล่าชาวบ้านในชุมชนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าที่รอดชีวิตมาได้ถึงตรงนี้ต้องยกความดีให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ผู้ที่เตรียมรับมือวันสิ้นโลกธรรมดาเธอนั้นได้เตรียมเสบียงในที่หลบภัยสำหรับทั้งชุมชนของเธอเลย เมื่อถามถึงแรงบันดาลใจเธอตอบว่าเธอเห็นภาพนิมิตของวันสิ้นโลก ยกให้การแพร่เชื้อนี้เป็นผลกรรมจากเบื้องบน ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่างเห็นพ้องต้องกัน หากพิจารณาจากเอกสารเมื่อสักครู่นี้เราสามารถคาดคะเนได้ว่าในช่วงแรกๆของการระบาดศาสดาของกลุ่ม Seraphites ตัวเธอเองก็คงจะมีเสบียงอาหารรวมถึงยารักษาโรคที่เก็บในที่หลบภัยจำนวนมากซึ่งถ้าถามว่ามากขนาดไหนผมก็คิดว่าคงมีจำนวนมากเพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนจำนวนหนึ่งได้อย่างที่ตัวเองไม่เดือดร้อน และใครกันที่จะเตรียมทรัพยากรในการเอาตัวรอดจำนวนมากเช่นนี้ได้ไว้ก่อนหน้าการระบาดจะเกิดขึ้น คำตอบที่พอจะเป็นไปได้สำหรับเรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ศาสดาแห่งเซราไฟส์เธอเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีความเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดอย่างความเชื่อในเรื่องของวันสิ้นโลกนั่นเอง Survivalism คือชื่อที่ใช้เรียกกลุ่มคนที่มีแนวคิดที่เชื่อว่าสักวันใดวันหนึ่งโลกของเราอาจจะถึงคราวล่มสลายอย่างฉับพลันทันทีหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือคนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่เชื่อในทฤษฎีวันสิ้นโลกก็คงไม่ผิด สำหรับกลุ่ม Survivalism นี้นอกจากพวกเขาจะเชื่อว่าวันสิ้นโลกมีอยู่จริงแล้ว พวกเขายังเลือกที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อให้พวกเขารอดชีวิตให้ได้หากวันสิ้นโลกหรือภัยพิบัติเลวร้ายใดๆมาถึง ไม่ว่าจะด้วยเหตุภัยพิบัติจากโรคระบาดสงครามการรั่วไหลของสารเคมีการล่มสลายของระบบการเงินหรือแม้แต่วันสิ้นโลกตามพระคัมภีร์ไบเบิลก็ตาม โดยการเตรียมความพร้อมที่ว่านั้นก็มีได้หลากหลายวิธีเริ่มตั้งแต่การเตรียมหลุมหลบภัยการเตรียมอาหารแห้งอาหารกระป๋องเครื่องกรองน้ำเครื่องปั่นไฟหรือแม้แต่เมล็ดพันธุ์พืช ที่อาจพูดได้เลยว่ากลุ่มคนที่มีความเชื่อเช่นนี้บางคนมีการตระเตรียมทรัพยากรสำหรับการใช้ชีวิตหลังภัยพิบัติได้ยาวนานเป็นแรมเดือนแรมปีเลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้วกลุ่มคนเหล่านี้ยังมีการฝึกฝนทักษะพื้นฐานบางอย่าง เช่นวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การแพทย์แบบฉุกเฉิน การฝึกศิลปะการต่อสู้ในแบบต่างๆ การใช้ชีวิตในป่าแบบไม่พึ่งพาเทคโนโลยีสมัยใหม่ และยังรวมไปถึงการเตรียมจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศาสนาและความเชื่ออีกด้วย อ้างอิงจากคำบอกเล่าเกี่ยวกับศาสดาแห่งกลุ่มเซราไฟต์ที่เล่าว่าตัวเธอนอกจากจะมีเสบียงมากมายที่พร้อมจะแบ่งปันให้ผู้คนแล้ว เธอยังเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและคำสอนที่คอยชี้แนะหนทางหลุดพ้นให้แก่ผู้ติดตามของเธอ ซึ่งเรานะครับก็อาจอนุมานได้ว่าตัวตนของศาสดาแห่งเซราไฟต์ในโลกก่อนการระบาดของเชื้อรามรณะนั้น มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่ตัวเธออาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อในเรื่องของวันสิ้นโลกหรือ Survivalism ได้ด้วยเหตุผลที่ว่า อย่างแรกเธอมีการเตรียมเสบียงอาหาร ยารักษาโรค รวมไปถึงเรือและที่หลบภัย โดยทั้งหมดเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนการระบาดของเชื้อรามรณะเสียอีก อย่างที่ 2 เธอมีความเชื่อที่เกี่ยวโยงกับความเชื่อทางศาสนา เช่นความเชื่อในเรื่องของวันสิ้นโลก หรือความเชื่อเรื่องบาปติดตัวของมนุษย์ ที่เธอเคยสั่งสอนเหล่าผู้ติดตามว่าการระบาดและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเกม The Last of Us ที่ว่านี้ คือบาปที่มนุษย์เคยก่อไว้ และมนุษย์ทุกคนจำเป็นจะต้องชดใช้ และเป็นที่มาของการที่กลุ่มผู้ติดตามของเซราไฟต์ต้องมีพิธีการของการทำรอยแผลเป็นบนใบหน้า เพื่อเป็นสัญญาว่าเราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง จนเป็นที่มาของชื่อเรียกกลุ่มอีกชื่อหนึ่งว่ากลุ่มสกา อย่างที่ 3 เธอมีการเตรียมร่างกายและเตรียมใจมาเป็นอย่างดีก่อนการระบาดทำให้กลุ่มเซราไฟต์ที่แม้ว่าจะเพิ่งก่อตั้งกลุ่มได้ไม่นาน ก็สามารถต่อสู้ตัวรอดจากเหล่าซอมบี้เพียงลำพังกลุ่มเดียวได้ โดยปฏิเสธความช่วยเหลือจากหน่วยเฟดด้า รวมไปถึงในเวลาต่อมากลุ่มเซราไฟต์เองยังสามารถต่อกรทำสงครามกลางเมืองกับกลุ่ม WLF ที่เป็นกลุ่มขนาดใหญ่กว่า ได้อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย และอย่างสุดท้าย เธอมีความเชื่อในเรื่องของการไม่พึ่งพาเทคโนโลยีสมัยใหม่ และเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่ในป่ามากกว่าการอยู่ในเมือง เพราะด้วยแนวคิดของกลุ่ม Survivalism ที่กล่าวว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นั้นมีความไม่ยั่งยืน อาจจะมีวันผิดพลาดหรือเสื่อมถอยได้ ดังเช่นที่เคยเกิดมาแล้วในอดีต ดังนั้นการใช้ชีวิตกับธรรมชาติ จึงเป็นคำตอบที่ชาวกลุ่มเซราไฟต์เชื่อมั่นที่สุด ด้วยเหตุผลทั้งหมดจึงนำมาสู่ข้อสรุปของผมก็คือศาสดาของเซราไฟต์เธอน่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม Survivalism หรือกลุ่มคนที่มีความเชื่อในเรื่องของวันสิ้นโลก และเป็นเหตุให้ตัวเธอนี่เอง มีการตระเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าตลอดเวลา ก่อนหน้าที่การระบาดจะมาถึง และเมื่อถึงคราวที่การระบาดของเชื้อรามรณะคอร์ดิเซปเกิดขึ้นจริง สิ่งต่างๆที่เธอได้เตรียมการไว้ จึงสามารถนำมาใช้งานได้จริง แบบถูกที่ถูกเวลา เมื่อการเตรียมการอย่างดีก่อนหน้าการระบาดมาจนถึงเหตุการณ์ของเชื้อรามรณะได้เกิดการระบาดขึ้นจริง จังหวะที่ประจวบเหมาะเช่นนี้ สำหรับคนที่มาเจอศาสดาคนนี้ในช่วงหลังการระบาด แถมได้ยินคำพูดจากเธอว่าความเตรียมพร้อมทั้งหมด เกิดจากการที่เธอสามารถมองเห็นภาพนิมิตของวันสิ้นโลกได้ล่วงหน้า นั่นก็ย่อมไม่แปลกนัก ที่เหล่าผู้คนที่จิตใจอ่อนแอในช่วงเวลานั้น อาจจะหลงเชื่อในข้อกล่าวอ้างนี้ จนเกิดเป็นความเชื่อและแปลเปลี่ยนเป็นความศรัทธา หรืออาจจะถึงขั้นงมงาย ถวายตัวเป็นสาวกศาสดาคนนี้อย่างหมดใจก็เป็นได้ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของกลุ่ม Seraphites ก็คือการสื่อสารผ่านสัญญาณเสียงผิวปาก ซึ่งนอกจากเสียงผิวปากของ Seraphites จะทำหน้าที่ในการสื่อสารได้อย่างรวดเร็วระหว่างสมาชิกในกลุ่มแล้ว เสียงผิวปากที่ว่านี้ก็ยังนับว่าเป็นการสื่อสารแบบเข้ารหัสที่ฝั่งศัตรูก็ไม่สามารถฟังออกและแปลความหมายได้ทั้งหมดด้วย เปรียบเสมือนเป็นการสื่อสารที่มีการเข้ารหัส แถมมีความเรียบง่ายในการใช้งานอีกด้วย ถ้าพูดถึงในเรื่องของเสียงแล้วสำหรับเกมเมอร์สายเก็บรายละเอียดและฟินไปกับบรรยากาศภายในเกม เรื่องของหูฟังที่ใช้ในการฟังเสียงตอนเล่นเกมก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน ผมเลยอยากจะขอแวะมาแนะนำหูฟังตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ อย่างหูฟังแบรนด์ BeyerDynamic รุ่น MMX 150 ซึ่งเป็นหูฟังที่ให้เสียงครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเสียงหลักๆที่เราได้ยินในเกมอยู่แล้วอย่างเช่นเสียงปืน เสียงเดิน เสียงกระสุน ก็ให้คุณภาพเสียงได้อย่างดีเยี่ยม แต่ที่ผมว่าเป็นจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้เลยก็คือการให้รายละเอียดของเสียงเล็กๆน้อยๆ อย่างเวลาเราย่องเงียบๆ แล้วตัวละครเราเหยียบเศษหินเศษกระจก ผมว่ามันช่วยทำให้ inner เวลาเล่นเกมของเราดีขึ้นมาก และยิ่งเวลาเราเจอกับพวกกลุ่ม Seraphite หรือกลุ่มผู้ติดเชื้ออย่าง Stalker ที่ต้องใช้การฟังเสียงในการต่อสู้ บอกเลยครับว่าเกมสนุกขึ้นเยอะ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเล่นเกมและชอบดื่มด่ำกับบรรยากาศเสียงในเกมแบบผม ก็ลองดูรายละเอียดกันได้นะครับ ในตะกร้าของคลิปหรือลิงก์ใต้คลิปนี้
ขอบใจสำหรับโน้ตนะ ฉันดีใจมาก รอที่จะเจอเธออีกไม่ไหวแล้ว แล้วก็นะ ฉันยังง่วนอยู่กับการคุ้มกันศาสดาของพวกสกา ยังไม่เคยบอกเธอเลย แต่จะบอกให้ว่า ตอนเวรกะสุดท้าย ฉันได้พูดกับหล่อนด้วย ฉันถามไปว่าทำไมหล่อนถึงทำแบบนี้ ทำไมหล่อนถึงไม่ยอมให้คนของหล่อนวางอาวุธลง หล่อนเริ่มจากพูดคำไร้สาระของสกา ว่าเราต้องคืนสู่ธรรมชาติ พูดมากมายเลย แต่แล้วหล่อนก็บอกว่า หล่อนไม่เคยอยากให้มีสงคราม การแพร่เชื้อครั้งนั้นเป็นแค่การเตือนสติ แต่ดูเหมือนไม่ใช่ทุกคนที่จะได้สติหรืออะไรเทือกนั้นนั่นล่ะ
ในช่วงเวลาหนึ่งที่ทาง Washington Liberation Front หรือกลุ่ม WLF ที่นำโดยไอแซค ดิกสันกลุ่มคู่อริของกลุ่ม Seraphites ที่มีเป้าหมายที่จะยึดครองเมืองซีแอตเทิลแบบเบ็ดเสร็จได้เล็งเห็นโอกาสในการกำจัดกลุ่มเซราไฟต์เสี้ยนหนามเพียงกลุ่มเดียวที่เหลืออยู่ในเมืองซีแอตเทิลให้สิ้นซากเขาจึงได้ทำการคิดวางแผนเพื่อเข้าควบคุมตัวศาสดาแห่งเซราไฟต์ จากคำบอกเล่าของทหารกลุ่ม WLF คนหนึ่งที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับศาสดาแห่งเซราไฟต์โดยตรงในช่วงที่ถูกจับกุมดังกล่าวก็พบว่าตัวศาสดาคนนี้เธอมีท่าทีที่สงบกว่าที่ใครคาดคิดแม้จะมีคำพูดที่ดูแปลกหูอย่างเช่นการสนับสนุนอยากให้มนุษย์กลับคืนสู่ธรรมชาติหรือแม้แต่การไม่พึ่งพาเครื่องจักรเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ตาม แต่ตัวศาสดาคนนี้เธอก็ยังให้ความรู้สึกที่ดูน่าเชื่อถือและแสดงออกอย่างชัดเจนว่าตัวเธอไม่ปรารถนาให้เกิดสงครามระหว่างกลุ่มอย่างเช่นที่เป็นอยู่นี้เลย ดังนั้นเราอาจสรุปได้ว่าในยุคสมัยที่ตัวศาสดายังอยู่การทำสงครามระหว่างกลุ่มเซราไฟต์และกลุ่ม WLF อาจจะยังไม่ได้มีความรุนแรงและเปิดหน้าชนกันอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่เนื่องจากตัวศาสดายังคงเลือกแนวทางต่างคนต่างอยู่มากกว่าเคยถึงขั้นที่ทั้งสองกลุ่มนี้ ได้มีการเจรจาสงบศึกกัน2ครั้ง2คราอีกด้วย หนำซ้ำตัวศาสดาและสาวกผู้ติดตามได้ตัดสินใจเลือกที่จะไปตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกที่เป็นพื้นที่น้ำทะเลท่วมจนมีสภาพคล้ายเกาะและแยกโดดเดี่ยวจากแผ่นดินใหญ่โดยพื้นที่บนเกาะนั้นนอกจากจะเป็นที่พำนักของศาสดาและเป็นที่พักอาศัยของผู้อาวุโสและผู้ติดตามของกลุ่มแล้วยังมีการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แบบเบ็ดเสร็จ ด้วยเหตุและผลทั้งหมดจึงสามารถอนุมานได้ว่ากลุ่มเซราไฟส์ในยุคที่ตัวศาสดายังมีชีวิตอยู่ทางกลุ่มพยายามจะหลีกหนีและเลี่ยงการปะทะกับกลุ่ม WLF มาโดยตลอด แต่อาจจะมีบ้างประปรายบางครั้งที่สาวกของกลุ่มมีความต้องการอยากจะเผยแพร่ความเชื่อในลัทธิของตนไปสู่คนภายนอกกลุ่มบ้างจนก่อให้เกิดปัญหาประปรายและความไม่พอใจแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะล้างบางให้วอดวายกันถึงขนาดนี้ จวบจนหลังการจากไปของศาสดาแห่งเซราไฟต์ในช่วงที่ถูกจับกุมเพื่อให้ความเชื่อในลัทธิของกลุ่มเซราไฟต์ยังคงอยู่ ความรับผิดชอบในการถ่ายทอดคำสั่งสอนทั้งหมด ได้เป็นหน้าที่ของกลุ่มผู้อาวุโสที่เหลืออยู่ และเป็นที่แน่ชัดในเวลาต่อมาว่าเหล่าผู้อาวุโสกลุ่มนี้นี้เองที่มีการหยิบยกคำสอนของศาสดาแห่งเซราไฟต์มาบิดเบือนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง โดยข้อสังเกตนี้แม้แต่เลฟซึ่งเป็นหนึ่งในสาวกรุ่นใหม่ของกลุ่มเซราไฟต์ก็ยังกล่าวถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนี้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าเหล่าสาวกรุ่นเก่าๆยังคงยึดโยงความเชื่อความศรัทธาของตัวเองที่มีต่อกลุ่มเซราไฟต์จนหัวปักหัวปั๊มแม้แต่แม่แท้ๆของเลฟ ก็ยังเชื่อว่าความเห็นของผู้อาวุโสและวิถีทางที่ผู้อาวุโสชี้แนะนี้จะเป็นประเพณีที่ห้ามฝ่าฝืนเป็นอันขาด เมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อที่ถูกบิดเบือนก็ได้กลายเป็นความเชื่อประจำลัทธิ สิ่งที่ดูแปลกในวันนั้นกลายเป็นเรื่องปกติในวันนี้ผู้อาวุโสของกลุ่มกลายเป็นเหมือนเจ้าลัทธิที่มีสิทธิประโยชน์เหนือสาวกคนอื่นๆในกลุ่มอย่างชัดเจน พวกเขาจะมีทั้งเสบียงอาหารชั้นดีอยู่อย่างสุขสบายภายใต้การอารักขา รวมทั้งสามารถมีสิทธิ์กำหนดได้ว่าสาวกคนใดจะได้รับสิทธิ์ในการได้รับอาหารส่วนที่ดีที่สุดอีกด้วย ในตอนสุดท้ายจุดจบของกลุ่ม Seraphites ก็อาจพูดได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการถูกบิดเบือนคำสอนจากเหล่าผู้อาวุโสไม่มากก็น้อย ความศรัทธาที่เคยมีคุณค่าทางจิตใจในช่วงแรก ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับนิมิตหรือปาฏิหาริย์หรือไม่ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ความเชื่อความศรัทธาในยุคนั้น ก็สามารถทำให้บรรดาสาวกในกลุ่มก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้อย่างเหลือเชื่อมาแล้ว และในทางกลับกัน เมื่อศาสดาไม่อยู่และเวลาล่วงผ่านไปความเชื่อต้นฉบับกลับถูกบิดเบือนไปทีละนิดทีละนิดจากความเมตตาให้เพื่อนมนุษย์กลายเป็นการสังหารกลุ่มคู่อริเพื่อการปลดปล่อย เรียกได้ว่าหลุดไปไกลคนละเรื่องเลย และนี่เองก็เพียงพอที่จะกล่าวได้ว่าความเชื่อของกลุ่มเซราไฟต์ในยุคหลังเป็นอันตรายต่อกลุ่ม WLF และมีความจำเป็นต้องถูกกำจัดโดยเร็วที่สุด เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วกับบทวิเคราะห์ของกลุ่มเซราไฟต์ซึ่งก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย เพราะว่าคลิปนี้ใช้เวลาทำนานสักหน่อย เพราะว่าผมทั้งป่วยทั้งติดธุระต่อเนื่องเลย แถมแก้บทบวกกับหาข้อมูลนานมาก ยังไงคลิปหน้าจะรีบออกให้เร็วกว่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หรือจะกดสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อสนับสนุนพวกเราก็จะดีใจมากๆเลย และถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ